ในมุมหนึ่งของโลกอันกว้างใหญ่ที่ผู้คนใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน ได้สัมผัสความงามของธรรมชาติ มีโอกาสเลือกทำสิ่งที่ต้องการ ยังมีพื้นที่เล็กๆ ที่มีคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งก้าวพลาดจนต้องคำพิพากษาให้เข้าไปอยู่ โดยปราศจากอิสรภาพจนกว่าจะพ้นโทษ การต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำ บุคคลตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากการถูกถอนรากออกมาจากชีวิตที่คุ้นเคย และต้องมาอยู่ในสถานที่ซึ่งมีแต่ความแปลกแยกจากสังคมที่เคยอยู่มาในทุกๆด้าน ความเครียด ความทุกข์ ความเศร้า มองตัวเองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนไม่มีค่า เป็นสภาวะที่ยากที่บุคคลจะมีกำลังใจและมีพลังที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้สามารถรับมือกับชีวิตที่ขาดอิสรภาพ
แนวคิดนะครับที่จะ ช่วยเหลือผู้ต้องขัง ก็ยังอยู่ในหัวจิตหัวใจ นะครับเมื่อมา เจอสภาพปัญหาที่เรือนจำจังหวัดพังงา นะครับก็เลยเกิดแนวคิด เรียกว่า เราจะคลายปมชีวิตนะครับด้วยการนำศิลปะมาใช้ในการแก้ไขปัญหาเพราะผู้ต้องขังส่วนใหญ่ก็จะทำงานแบบเดิมๆนะครับแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายจำเจการนำศิลปะ เรื่องของการแกะหนังตะลุงนะครับมาคลายปมชีวิตให้กับผู้ต้องขังชาย นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมาก
การเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้ทำงานสร้างสรรค์ที่เป็นมรดกตกทอดทางภูมิปัญญา ช่วยให้ผู้ต้องขังพลิกฟื้นชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายและสิ้นหวัง ได้มีโอกาสใช้เวลาในเรือนจำอย่างมีคุณค่า ไม่ทอดอาลัยตายอยากในชีวิต
ผมอยู่กลางวันมันว่างมันไม่ได้ทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนใช่ไหม มันมันมันช้าถ้าอยู่ในเรือนจำมันจะช้าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ แล้วอีกอย่างผมว่าถ้าผมมาทำกรนี้ผมติดอีกนาน ผมอยู่อีกนานใช่ไหมผมจะได้วิชาชีพนะ จะได้ทำเป็น อีกอย่างเผื่อถ้าหลุดออกไปเราเขาไม่ได้ไม่ได้รับเราทำงานอยู่แล้ว เพราะเราเคยต้องโทษมา งานแบบนี้เราเราทำเองได้ไง เราทำที่บ้านได้เป็นอาชีพเสริมเราแกะหนังตัวหนังตะลุงเราต้องใช้สมาธิดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องคิดถึงอดีตที่ผ่านมา มันเลยทำใจได้ แต่ถ้าว่าเราเราไม่มีโครงการหนังตะลุงหรือไม่มีวิชาชีพตรงนี้พองานเราไม่มีใช่ไหมเราก็นอนกินนอนกินนอนเราจะคิดอยู่เรื่อยคิดถึงข้างนอกอยู่เรื่อยภายในเวลาสิบวันเก้าวัน ตอนนี้ ได้ขนาดนี้ผมภูมิใจมากถือว่าทำสำเร็จแต่ถ้าว่าผมไม่เริ่มมาทำเลยผมก็ยังทำไม่เป็นไงยังไม่รู้เลยว่าขั้นตอนเขาต้องทำยังไงกว่าจะได้ออกมาเป็นตัวหนังผมผมก็แกะต่อเพราะว่า ถ้าไปไปรับจ้างทำงานเขาคงไม่รับเราหรอกผู้ต้องโทษเขาก็ไม่รับแต่งานนี้เป็นงานงานงานอิสระ
งานแบบนี้มันหายากด้วย แล้วก็อยากจะทำให้คนรุ่นหลังเขาได้ดู แล้วก็อยากจะโชว์ด้วยว่าผมก็ทำได้ อาจจะมีไม่เยอะคนที่ทำงานแบบนี้ครับ ความถนัดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะตัดถนัดก็ได้ บางคนก็อาจจะตอกถนัดก็ได้ เราก็เอาความถนัดของเขามาเริ่มก่อน เริ่มให้เขาเดินความถนัดของเขาก่อน แล้วก็ส่วนที่ยากก็เริ่มมาหัดไปทีละนิดทีละนิด เหมือนการตอกเส้น บางคนเขาก็ตอก ไม่ตรง เราก็หัดให้เขาตอกเส้นให้ตรงก่อน แล้วก็เอาส่วนที่ความถนัดเขามารวมกับ ที่ยังไม่เป็น แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
การได้ทำงานศิลปะช่วยให้ผู้ทำได้พัฒนาพลังสร้างสรรค์ของตนเอง เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีสมาธิ ผ่อนคลายความเครียด และเมื่องานสำเร็จลงก็มีความภาคภูมิใจ ตระหนักในคุณค่าของตนเอง เป็นประสบการณ์ทางบวกที่ทำให้บุคคลมีพลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต ทั้งขณะที่อยู่ในเรือนจำ และเมื่อคืนกลับสู่สังคมภายนอก
นะครับในการ ฝึกอาชีพด้าน การทำกระจูดการเพ้นกระเป๋ากระจูด นะครับทำให้ ผู้ต้องขังหญิงรู้สึกมีความสุขนะครับเท่าที่ผมสังเกตดู นะครับมีแววตาที่ส่อไปถึงความหวัง ส่อถึงอนาคตเมื่อตัวเองได้พ้นโทษ ออกไปสู่ภายนอกนะครับก็คาดว่า อาชีพที่ผู้ต้องขังหญิงทำเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นอาชีพที่เขา มีความต้องการนะครับทางจิตใจเขา นะครับเขาทำด้วยความตั้งใจมากนะครับแล้วก็ประดิษฐ์ประดอย ศิลปะนะครับ จากปมชีวิตเขาเนี่ยมาถ่ายทอดลงบน ผนังกระเป๋าเนี่ยออกมาสวยงามนะครับละเอียดหยดย้อยมากนะครับนั่นคือความ ความรู้สึกนะครับประทับใจแล้วก็พึงพอใจกับชิ้นงานที่ที่เราได้ทุ่มเทและก็ได้ลงมือสร้างสรรค์งานชิ้นนี้
ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในเขตรั้วกำแพงของเรือนจำเป็นคนใจร้อน แล้วก็ พอได้มาอยู่กับงานแบบนี้ทำให้ตัวเองใจเย็นขึ้นค่ะ ทำให้แบบ ตัวเรานิ่งขึ้นแล้วก็มันจะมีรายได้เข้ามากับตัวเราด้วยค่ะ ย้อนชีวิตไปตั้งแต่ตอนแรกค่ะเพราะทุกครั้งที่เยี่ยมลายแม่ไม่เคยเชื่อเลยว่าหนูจะทำแบบอาชีพที่บ้านได้ค่ะออกไปก็ตั้งใจว่าจะทำอาชีพที่พ่อแม่รักค่ะ เส้นกระจูดเป็นเส้นที่ว่าต้องใช้ความนิ่งค่ะยากค่ะถ้าเกิดว่าเราจะทำมันแรงๆหรือหยาบอะค่ะมันก็จะแตก มันมีคำพูดที่ทำให้หนูมีแรงบันดาลใจค่ะ บางคนเขาบอกว่าสวย หนูก็อยากทำให้พวกพี่ๆน้าๆเขาถือกันนะคะถ้าเกิดหนูเห็นแล้วหนูก็เอออันนั้นผลงานหนูหนูก็นึกในใจค่ะหนูก็ภูมิใจที่หนูทำได้
ชีวิตข้างนอกหนูแม่เป็นครูหมอโนรา ก็จะไป กับแม่ทุกครั้งที่แม่ไปรำมโนราหรือจะมีงานอะไรที่เกี่ยวกับมโนราหรือว่าหนังตะลุงเนี่ยค่ะก็ใจชอบอยู่แล้วใจรักอยู่แล้วอะค่ะคิดอยู่ว่าสักวันทำไมถึงจะได้มาทำรูปแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ่ายทอดไปเรื่อยๆอะค่ะ
ทำให้ผู้ต้องขังทั้งสองกลุ่มทั้งชายและหญิงได้ใช้เวลาว่างที่เขาอยู่ในเรือนจำได้ถ่ายทอดอารมณ์นะครับความรู้สึก ลงบนหนังตะลุงและก็ลงบนกระเป๋า กระเป๋าจูด ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถนำมาใช้เป็นอาชีพให้กับพวกเขาในระหว่างที่ต้องโทษและเมื่อเขาได้ถึงโอกาสปล่อยตัวออกสู่สังคมภายนอกนะครับ ทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถนำไปต่อยอดในการดำเนินชีวิตของเขาได้อย่าง ยอดเยี่ยมเรียกว่าเป็นการให้โอกาสที่สำคัญนะครับกับผู้ต้องขังกลุ่มนี้นะครับ
อย่าเสียเวลาเปล่าครับถ้าถ้ามีโครงงาน ให้ทำอะไรก็สมัครครับ เราจะได้วิชาชีพเป็นของตัวเอง ได้เรียนรู้ได้ทำเป็น ถ้าเราไม่เริ่มทำเราก็ทำไม่เป็นครับ
วันสุดท้ายของเรานี่วันไหน เห็นเขามีประกาศแล้วว่าเรานี่จะได้ออกไป พบหน้าใหญ่และพ่อแม่เป็นที่แน่นอน ออกไปอยู่ข้างนอกนั้น จะทำฉันไหน ไม่รู้แลหน้าแลรายมีอยู่กี่แห่งหน แต่ที่รำคาญนั้นน่าคือขี้ปากของคน เป็นทุกคนทำบุยปาก พูดมากคลัน ข้อโอกาสสังคม อย่างไอ้ทมมาก พวกผมออกจากเรือนจำ ไม่ต้องทำควัน ในเรือนจำนี้ก็อบรมผม เรื่อยมีเป็นคนดีคลัน ออกไปนั้นสู่สังคมและรับรองไม่สมใจ ข้องานให้ผมทำข้อที่ให้ผมยืน ทุกวีวันไป หวังว่าอภัยพวกตัวผม ให้นมนาน ตัดสินใจไปหางานที่ข้างบ้านเรา